สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่กับเกมซากุระเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราแต่งชุดนักมวยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าเราแต่งเพื่ออะไร เราวันนี้เราจะทำยากูซ่าแก๊งยากูซ่า vs นักมวย นี่ งั้นเราขอปรับเวลาก่อนนะ เราจะปรับไปประมาณแปดโมงสี่สิบแล้วก็กดตรงนี้ เราจะไปที่โรงเรียนก่อนเลยนะคะทุกคน ต้องรอมันวาร์ปมานะทุกคน อันนี้จะ เราก็จะไปเอานักมวยสองคนนี้นะคะ แบบชิวๆค่ะนะ ชิวๆครับผม นี่ครับ นี่ก็ คุณขึ้นไม่เป็นเหรอคะคุณเสื้อแดง เดี๋ยวเราจะไปที่ ห้องเรียนของเรานะคะทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปตรงอื่นก่อน อันนี้จะเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้นะคะ หาก่อนชุดมันอยู่ไหน หายากเหมือนกันนะทุกคน หาชุดนักมวยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปหาของผู้หญิงก่อนละกัน นี่ ก็หาชุดค่ะ ดูเหมือนว่าเพื่อน เพื่อนน่าจะไม่รู้จักเรานะคะ อันนี้ก็นอนนอน ทุกคนเราก็ไม่ได้ เรามัวแต่ไปกอดเขา เราก็แค่ไม่อยากให้คลิปนี้ยาวนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเอาผู้หญิงก่อนละกัน อ้อ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะทุกคน เราเปลี่ยนใจแล้ว เราจะเอานักมวยผู้หญิง vs แก๊งยากูซ่ากันดีกว่าค่ะ เออ มันน่าจะดีกว่า แต่จะมี เออ นักมวยผู้ผู้ชายอันนี้ติดอยู่นะคะ เราขึ้นมาเหมือนกัน เราต้องไปหา ผู้หญิง เอ้า ทำไมห้องเขามีแค่นี้อ่ะ ชึบค่ะทุกคน ก็แปลงโฉม แปลงร่างให้เขาอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วว่าคลิปมันจะนานเกินไปก็จะหาแต่ละคนที่เป็นผู้หญิงได้ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเป็นนะ โอ้โห ขนาดนี้แล้วใครจะไปแปลงโฉมให้คะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ผู้หญิงก็ผู้หญิง ได้เวลาเปลี่ยนชุดให้เขาแล้วค่ะ โอ้โอเค ดีมากค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปรวบรวมผู้หญิงทุกคนมานะคะ อ่า เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ โทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผู้ชายก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะคะ ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วแต่ลงไปนะ อันนี้ก็น่าจะไม่มีใคร เขาเรียกเขาไม่เรียนกันเลยเหรอเนี่ย ถามจริงๆกะ แล้วก็ผู้หญิงมาครบแล้วนะ งั้นเราไปเปลี่ยนเอาห้องนู้นดู ห้องนู้นเรียนหรือเปล่า อ่า ห้องนี้ก็ไม่เรียน <sighs> เริ่มท้อใจ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องไปหาครูผู้หญิงอยู่ มาดูว่าเขาจะแปลงโฉมได้ไหม อ๋อ แปลงได้ แปลงโฉมได้ค่ะ เราต้องรีบทำเลยนะคะ คุณผู้หญิงคนนี้ก็แบบ มาแล้วค่ะ คุณผู้หญิงของเรา ตอนนี้มันออกไม่ได้ค่ะ มันคาเพื่อนๆนะคะทุกคน ว่าตอนนี้พากันลุมเราใหญ่เลย เอานั้นเป็นว่า หา หาครูผู้หญิงค่ะทุกคน อ๋อ เมื่อกี้เราขึ้นไปชั้นสองแล้วนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็เรารวบรวมนักเรียนผู้หญิงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สภาพเราตอนนี้ก็คือแบบว่า หัวปลาแล้วค่ะ งั้นเราจะไปล่อมันมาเลยนะคะ ชึบ อ่า แล้วก็ชึบอีกตัวหนึ่ง มีแต่ยากูซ่านะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี อยากให้คนดังค่ะ อ่า ชึบ เออ ตอนนี้ ปุยแย่แล้วล่ะค่ะทุกคน ก็บอกกันเลยว่า ต้องอย่าเพิ่งรวบรวมเพื่อนมานะคะ ซึ่งดูเหมือนตัวประหลาดไหมคะทุกคน ดูเหมือนแบบว่า มาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และมีหนึ่งในนั้นที่เป็นตำรวจค่ะ อ่า มีหนึ่งคนในนี้ที่เป็นตำรวจค่ะ แต่ว่าตำ ไม่บอกดีกว่า อันนี้น่าจะรวบรวมให้มันมาเยอะๆนะคะทุกคน อ่า รอก่อน อ่า น่าจะครบแล้วแหละ อ่า เริ่มเลยเริ่มเลย เอาทุกคน เอาเลยเอาเลย ตุยเย่แล้วค่ะทุกคน ชกสิคะ ชกสิ เอาสิ เร็วๆ คลิปนี้มันจะยาว ห่วย น่าทุกคนเห็นไหมพอเรากระโดดไปมันก็ไม่ อันนั้นน่ะ ไม่อยากให้คลิปนี้เลย เราเป็นนักนักมวยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ อืม ดูเหมือนว่าคนของเราน่าจะมาแล้วนะ ว่าเปล่า เอ้า ยิงเขาตายเอง ไม่เข้าใจเลยของจริง นี่เป็นเพื่อนของเรานะคะทุกคน ดูไอ้ปลาตัวนี้ดิทำไมฉันดูเหมือนสัตว์ประหลาด ตัวเลยอะทุกคน อ่า สรุป เอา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  ช่วยฉันด้วย อ่า ทุกคน ตัวเองตายเฉยเลย